สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเสนอที่ให้ที่ขายนะคะ แบ่งขายนะคะ เป็นเนื้อที่ สาม ไร่ หนึ่ง งานค่ะ จะอยู่ใกล้กับถนนมิตรภาพไทยลาว ที่จะไปสปปลาวนะคะ ตัวนี้จะห่างจากถนนหนองคายเวียงจันทร์ประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ จะเข้าซอยมา สองร้อย เมตร ก็หน้ากว้าง เจ็ดสิบหก เมตรนะคะ ตัวนี้เนื้อที่เต็มอยู่ที่ สาม ไร่หนึ่งงาน ก็คือจะแบ่งขายอยู่ที่ สองร้อย ตารางวาถึง หนึ่ง ไร่ค่ะ ที่สวยหน้ากว้างนะคะ แล้วก็ด้านหน้าที่จะมีสระน้ำอยู่หนึ่ง ตัวนี้ก็ถมได้ค่ะ ตัวนี้ที่อยู่ในชุมชนนะคะ ที่หน้ากว้าง เจ็ดสิบหก เมตร เนื้อที่ สาม ไร่ หนึ่ง งานค่ะ ตัวนี้จะแบ่งขาย สองร้อย ตารางวาถึง หนึ่ง ไร่นะคะ ไม่ไกลถนนมิตรภาพไทยลาว ห่างจากสะพานตัวด่านนะคะ อยู่ที่กิโลหนึ่งค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ